ไอ้สัตว์เลยไม่ได้ เข้าไปแล้วด้วย นั่นไงว่าแล้วไอ้เหี้ยป
ไม่ใช่เป็นน้ำใต้ผักตบ
ลาไปแล้ว
ถ้าเอาเรือไปเลยกวนหัวตีก่อน หรือเปล่า จำได้เลยว่ายืนอยู่ตรงนั้น ตีมาขับตกตามตรงนี้โอ้โห
แล้วใส่เป็นไง
กัดแต่ละดอก เขาบอกเพื่อกันใส่ตั้มกะเอาตายเลย
โอ้โหไม่ออกมากัดจริงวะ
ยัง น้ำน้อยไปอย่ายังไม่กัด อุ้ยไม่น้อยนี่หว่า นี่น้ำเยอะไป
คลองนี้ลึกนะเว้ย
น้ำเยอะไปอีก
น้ำยังอยู่อีก3 เมตร 4 เมตรมั้งคงเนี้ย โอ้โห ลีลาอะไรสัตว์ ต้องท่านู้นท่านี้ต้องใส่นั่นใส่นี่
แต่มันรอไม่ตี มันก็บอกกูไม่ลีลา กูก็รอไปเถอะไม่ตีก็กี่ไปแล้ว
น่าจะเข้าไปในบ่อมั้งเพราะตรงนี้มันรูเข้าบ่ออยู่
น้ำดีแล้วเนี่ยน้ำใสแล้วเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็ควรทำไง
มันต้องควรบึมบั่มทำเบ้แล้ว โอ้ยแถวนี้คนตีได้ไม่เท่าไหร่ ปลาช่อนแม่งมีตัวใหญ่จริงๆนะ ไม่ค่อยกัด
ไม่แต่ส่วนใหญ่ที่ได้ของนี้ใหญ่ไซส์โลหมดเลยนะไม่ส่วนใหญ่ไม่เคยได้ไอ้ป๊อกไอ้แป๊บ ไอ้อะไรเลยนะ
มันกัดยากไงท่าน
ไอ้กัดยากก็พอทนอยู่หรอก
ไม่กัดดิ เฮ้ยยังไม่กัดเลยเนี่ย ลงมาเนี่ย ครึ่งกิโลนะ
กัดรู้นี่ละ อย่าตกน้ำปั๊บพุ่งปั๊บตุ๊บ
ตอนลงเสร็จบอกอย่าเพิ่งได้เร็วไง
เป็นไง
ได้เร็วเดี๋ยวไม่ดี
เขาก็เลยรอเลยนี้
รอแดดร้อนแล้วกัดรวดเดียวยาวๆเลยไม่มีทาง
นี่ นี่กัดแล้วเอก
มันกัดตอนไหน
กัดตะกี้
ไหนบอกว่าใหญ่
กัดแล้วเอก
มันกัดตอนไหน
กัดตะกี้
ไหนบอกว่าใหญ่ เป็นโลอุ้ยใหญ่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 
กัดตะกี้กัดตะกี้
กัดตอนไหน
ตะกี้เลย กัดเบาๆนุบ กัดเป็นเจ้ากระปอมบิ๊กบีนะครับ ก็ของนี้จริงๆอ่ะจริงๆควรจะเป็นปลาช่อนไม่ใช่ปลาช่อนน่าจะเป็นปลาชะโด ใหญ่ของนี้นะเขาว่า ไม่รู้ใครว่า
ใครเขาว่าวะ
แต่เป็นปลาช่อนใหญ่ไปก่อน นี่ฮะสีชมพูหวานๆวันนี้ ช่อนใหญ่ๆเช้าๆไป
หลังวาเลนไทน์ครับ
ตามกันต่อ หลังวาเลนไทน์
หรือ ที่จะต้องเป็นสีชมพู
ใช่ ช่วงนี้วันวาเลนไทน์ก็สีชมพูนิดนึง
กระแสวาเลนไทน์กำลังดังกำลังมาแรง
ชะ ไปกันต่อเยี่ยมเลยครับ สิ่งที่อยากเจอเลยเนี่ย สภาพแวดล้อมแบบนี้เนี่ย แล้ววันนี้แดดไม่แรงดูเมฆดูเมฆนะเนี่ยหลัง
ดูเมฆ เนี่ยกัดทั้งวันนะดู กัดเดี๋ยวกัดเนี่ย ฝั่งนู้นอ่ะ กัดแน่นอน
โอ้โหนี่
ไม่ทัน ปลามี
เห็นเลยว่า3 โลแน่ๆ
น้ำเสีย แบบเนี้ย
น้ำเสียน้ำเปลี่ยนน้ำตายไงน้ำไม่เดิน
น้ำเสียปลาไม่กัด ปลามีแต่ไม่กัด เพราะฉะนั้นแล้วต้องมาอีก
เดี๋ยวอ่ะ
น้ำไม่ดี ปลามีแต่ไม่กัดน้ำเสีย
โอ้โห โอ้โห
ฉันลงไป เธอก็ทิ้งก็ไป
เอ้ยช่องน้ำไหลไม่ตีนะสุดยอดเลย คนแน่นอนเลยไม่ตีปลาช่องไหล ปลาช่องไหลไม่ตีแน่นอนมาก บับ
เอามันก็กัดดิปลา
นี่ดูปลา
โอ้โหดูครับนี่
บับ ใส่ทอง
ไอตัวที่กัดกี่กัวไอช่อนป๊อกอ่ะ เอามันก็กัดดิปลา
นี่ดูปลา
โอ้โหดูครับนี่ ปลาโพยังที่เขาบอกปลาช่อนเป็นไซส์โล โลเลยตัวนี้ รอยสัก4 ปีก่อนนะ โอ้โหก็เรียกอมแก้มตุยเลยอะ
ทะลุกะโหลกไซส์นี้ กะโหลกอ่อนๆจะไปรออะไร นะฮะ
เนี่ย
หมายอย่างนี้คนตีไม่ท้อฮะ แต่คนรอไม่ไหว ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อฮะกับปอมเอนะเป็นหนึ่งเยี่ยมครับ
ไปไหนอีกอะ
ไปก็ไปกันต่อไง
10 โมงเอง บอกเจ้าดอกไม้นี้เก็บเอาไว้ตีเอาไว้ตีอ่านงามโอ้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  ไปแล้ว ไปแล้ว เปียกหมดเลยกูว่า ปลาแป๊บ แล้วตกปลาแป๊บครับพี่น้อง เหยียบแล้วมันต้องเปิดเพลง
ไม่ใช่เลยมึงดูดีๆว่าเบ็ดมันเกี่ยวอ่ะ มันคาบกิฟอยู่
ไอ้บ้า โอ้
ดูอะไรเกี่ยว เอาหลุดแล้ว กิฟปะเนี่ยกิฟอ้าออกเกี่ยวปาก
โอ้ชีวิตมึงเนาะ ฉันรันทดซะเหลือเกิน
เบ็ดไม่ได้เกี่ยวครับ เกี่ยวแต่กิ๊บ ไหนกิ๊บนี่มันจริงๆนะกิ๊บนะ ก็โอเคเลยครับนี่ครับ
กิฟนี่มันหน้านะกิฟเนี่ย
ด้วยความที่เหยื่อมันเล้าฮะ ปลามันก็อดทนไม่ไหว แต่กิ๊บช่วยอีกหน่อยนึง แต่ต้องกลับไปจัดกิ๊บ ปลาอยู่ไหนล่ะดูปลาที่ล่ะ ไซส์สวยทีเดียวเชียว นี่ครับ ช่อน อ้วนตักเลยตัวนี้ใหญ่สวยกำลังดี ไซส์ดีทีเดียว กระป๋อมเอนะเป็นหนึ่ง โอเคครับ
ถ้าไม่ช้อนอดแดกนะ ฮะ
ฮะ
ถ้าไม่ช้อนนี่อดแดก
ไม่ใช่แดงมันหลุดอยู่แล้วเกี่ยวกิ๊บ
ไอ้บ้าปลากัดจิ๊บ
ปลากัดกิ๊บ
ไม่ต้องมาใส่แล้วเหยื่อ เห็นหมายแล้วงงใครบอกว่าไม้เด็ด <laughs> เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย คลองนี้มันมีปลานะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ช่อนใหญ่ด้วยช่อนใหญ่ด้วยเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยออกมาดังบูบ
ออกมาดังบุ๊บ
โอ้ย ยัง
ยัง
ยังยัง
มันต้องอย่างนี้
ยัง
ยังพ่อตีเสร็จจะรีบออก
ร้อย เรียบร้อย
ช่อนใหญ่ด้วยช่อนใหญ่ด้วยเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยออกมาดังบูบ
ออกมาดังบุ๊บ
โอ้ย ยัง
ยัง
ยังยัง
มันต้องอย่างนี้
ยัง
ยังพอตีเสร็จก็รีบออกมากัด นี่แหละเขาเรียกว่าหมายเด็ด นี่นึกว่าเด็ด ตัวนี้ เจอใต้น้ำหน่อยเป็นไรแล้วกัดเหรอกัดแล้วไฟพังเลย ยังอยู
อืม่ กระป๋อม
เรียบร้อย
เอ นับเป็นหนึ่ง โอ้ย
เดี๋ยวก็หลุดอีกเดี๋ยวก็หลุดอีก เปอร์
ทำไมเป็นไรวะเนี่ย เฮ้ยนิ้วไปเกี่ยวไกล เฮ้ยนิ้วหนีไปอยู่ ปอมเอครับนี่ แดดร้อนเปรี้ยงเลยตอนเนี้ย เราต้องใช้สีเหลืองฮะ
มันเกี่ยวกันด้วยเหรอวะ
ไม่เกี่ยว จบเลยชีวิตซึ่งน่าเศร้ากระป๋อมเอนับเป็นหนึ่งฮะ ไปป่าเริ่มกัดแล้วไปกันต่อ
อ๋อแดดร้อนกับสีเหลือง
เวลามันมาแดดร้อนต้องสีเหลืองนะฮะ ก็เดี๋ยวลองกันดูแดดร้อนสีเหลือง ไปเยี่ยมครับ
เฮ้ยขั้วไม่ได้แดกอ่ะ ที่มันขึ้นมาแต่ละตัวอยู่